สิ้นทิวมุกจกดาวหรือ สิ้นทิวมุกจกดาว เป็นผ้าโบราณของเจ้านายสตรีชั้นสูงแห่งเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัย มีลักษณะผสมผสานเทคนิคการทอ คือการวางเครือเป็นสิ้นทิว การยกมุกและการจกดาว ถือเป็นผ้าสิ้นที่หายากและพบที่จังหวัดอุบลราชธานีเพียงแห่งเดียว ครุฑองค์ที่ประดับณศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีหลังเดิม ภาพยุทธหัตถีวาดโดยอาจารย์เทิดบุญยรัตพันธ์ผู้แต่งเพลงอุบลราชธานี สาขาวิชาภาษาไทยมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีมอบให้พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติแห่งนี้ ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติก็มีหนังสือจำหน่าย มีหลายเล่มที่น่าสนใจครับ
511อุโบสถดั้งเดิมหรือที่เรียกว่าสิมเนี่ยมีที่ที่พระเถระรูปสำคัญมาบวชที่นี่ เช่นหลวงปู่มั่นนะครับหลวงปู่มั่นบวชที่วัดแห่งนี้นะครับ ตอนเป็นพระภิกษุนะครับเมื่อปี 2436 นะครับ โดยมีท่านเจ้าคุณพระอริกวีอ่อนเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ
หลวงปู่มั่นภูริทัตโตก็อุปสมบทที่วัดแห่งนี้
มาครบกันแล้วนะครับเดี๋ยวขึ้นพระอุโบสถเลยแล้วกันนะครับ ครับเชิญนะครับทางนี้ครับ
วัดนี้เดิมชื่อว่าวัดศรีทอง ต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นวัดศรีอุบลรัตนาราม
เห็นไหมครับพระปฐมเจดีย์ที่จังหวัดนครปฐม ที่มาของเรื่องนี้เนื่องจากว่าทุนการก่อสร้างพระอุโบสถหลังนี้น่ะพระเถระผู้ใหญ่ในสมัยนั้นก็คือพระธรรมวราภรณ์ หรือภายหลังคือสมเด็จพระมหามุนีวงศ์สนั่นจันทปัตโทโตนะครับท่านได้แรงศรัทธาจากชาวจังหวัดนครปฐมคือองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ จึงได้เหลืออนุสรณ์ไว้ที่หน้าบันรูปพระปฐมเจดีย์ไว้ที่หน้าบันของพระอุโบสถนะครับ แล้วก็อุโบสถพระอุโบสถหลังนี้คนที่เป็นเจ้าอุปถัมภ์คนสำคัญคือคุณหญิงตุ่นโกศลวิทย์นะครับ ก็ใช้ทุนก่อสร้างเป็นจำนวนเป็นปัจจุบันคงเป็นหลายสิบล้านนะครับ สมัยนั้นอยู่ที่หลักแสนกว่าบาทนะครับสมัยก่อนนั้นนะครับ ภายในพระอุโบสถก็ประดิษฐานพระประธานคือองค์พระแก้วบุษราคัมซึ่งเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ของเมืองอุบลเรานะครับ เดี๋ยวเชิญขึ้นไปกราบสักการะครับเชิญครับ จตุแปลว่าอะไรครับ ถวายจตุปัจจัยจตุ
พระแก้วบุษราคัมก็เป็นพระแก้วที่สำคัญของเมืองอุบลราชธานี
กรุงเทพจะเอาพระแก้วบุษราคำขึ้นจากกรุงเทพ จึงได้นำเอาพระแก้วไปซ่อนไว้ และภายหลังได้นำมาถวายเจ้าวาดรูปแรกของวัดศรีอุบลซึ่งคือท่านเทวธรรมอีม้าวนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่สามารถรักษาองค์พระแก้วได้ พระแก้วจะได้อยู่ก็ถึงนี้มาหลังจากนั้นนะครับ
ความสนใจใน
เดี๋ยวกลุ่มใหม่ก็จะเข้ามากลุ่มเราสลับไป
ด้านวัตถุด้านเดียว
ไม้
จนลืมคิดในด้านจิตใจเสียสนิท
แกะจากต้นมันปลาองค์ใหญ่นะครับ
ถึงวันนัดหมาย
เรื่องราวต่างๆที่ถูกจารึกไว้เป็นประวัติศาสตร์
เบี้ยวได้เข้าไปฟัง เมื่อได้เวลา องค์ปารกก็กล้าวขึ้นสู่เวที
ของคนโบราณให้กับรุ่นเราได้ศึกษาความเจริญรุ่งเรืองของพุทธศาสนาในจังหวัดอุบลราชธานี
ท่านกล่าวว่า คนสมัยนี้ มีความรู้มาก ความรู้กว้างไกล
นะครับ หลายคนสงสัยว่าพระเกจิดังทั่วประเทศ
ไกลจากตัวเองสู่โลก จากโลกสู่อวกาศ
โดยเฉพาะด้านสถาปัตยกรรมเลยนะครับว่าเขารักษาไว้ได้ยังไง
แต่ทางกลับบ้าน ด้วยความมั่นใจยิ่งกว่าคราวใด
ไม้ตะเคียนทั้งหลัง
ครั้งนี้ ทำให้เขารู้ตัว
และอยู่ในสภาพที่แข็งแรงแข็งแกร่ง
ในด้านจิตใจอย่างละเอียด หลวงพ่อจึงต้องยอมจำนน
และการบูรณะหอแจกแห่งนี้นะครับ
ในคราวนี้แน่
ได้ถูกบูรณะย้อนหลังไปเมื่อ 20 ปีที่แล้ว
คราวนี้เป็นเรื่องของจิตอันลึกซึ้ง
โดยคุณวีชัยแต้สุจริยา
ในพระอภิธรรมปิฎก
นะครับ
ซึ่งพระพุทธเจ้า
เป็นพ่อออกหลัก
ทรงแสดงไว้เอง
ในการที่จะฟื้นและก็รักษาศิลปวัฒนธรรมให้เราได้ดูจนกระทั่งถึง
ถ้าหลวงพ่อปฏิเสธอีก ก็ให้มันรู้ไป วันรุ่งขึ้น
ทุกวันนี้นะครับ เชิญเลยครับถอดรองเท้านะครับ
เขาจึงรีบไปที่ถ้ำ และเริ่มสาธยาย
เราจะอยู่ที่นี่ประมาณ
ขึ้นไปดูชั้น
รวมจิต
15 นาทีเท่านั้นเอง
บนของหอแจกวัด
เจตสิก
นะครับ
ศรีอุบลรัตนาราม
รูป นิพพาน ตามหลักพระอภิธรรมที่ได้ฟังมาจากในงานโต้ใดๆเบี้ยวยกมือไหว้ตามหลังท่าน แล้วก็ก้มหน้าคิดทบทวนคำสอนของหลวงพ่อ เป็นครั้งแรกเท่าที่จะเร็วได้ พอถึงบ้านอาบน้ำรับประทานอาหารอย่างเร่งรีบ แล้วก็ออกเรือนจากบ้าน มุ่งหน้าสู่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เมื่อถึงปากถ้ำเบี้ยวมีได้พบหลวงพ่อ สะท้อนกลับมา
พระวินัยโกศล เจ้าคณะอำเภอเมืองอุบลราชธานี
เบี้ยวสำรวจเขตถ้ำจนทั่ว
ธรรมยุต
ก็ไม่พบร่องรอยของหลวงพ่อ
เจ้าอาวาสวัดศรีอุบลรัตนารามพระอารามหลวง
จนในที่สุด ระหว่างเดินทางกลับบ้าน ชายแก่คนหนึ่ง
เดินทางไปชมอาคารเรียนเดิม โรงเรียนเบญจมมหาราช